เวลา 18 นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงประกอบพิธีมังคลาภิเษกเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลาทรงกราบทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานสงฆ์ถวายศีลจบแล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในนามคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 กราบบังคมทูลรายงานโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในนามคณะสงฆ์ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดสร้างเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติเป็นที่ระลึกแห่งมงคลสมัยและเป็นเครื่องเฉลิมพระบารมีธรรมอนุวัตตามแนวทางการสร้างเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 4 รอบ 5 ธันวาคม 2518 ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์และคณะสงฆ์ในขณะนั้นเคยจัดถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รับสนองพระบัญชาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกโดยมอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังออกแบบและจัดสร้างเหรียญพระบรมรูปในรูปทรงเสมาขนาดสูง 3.7 เซนติเมตรรวมห่วงด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านหลังมีอักษรพระปรมาภิไธยวปรและข้อความคณะสงฆ์ถวายเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ประกอบด้วยเนื้อทองคำ 73 องค์ เนื้อเงิน 730 องค์ และเนื้อทองแดง 730,000 องค์ ในการนี้ทรงพระดำเนินไปที่หน้าธรรมศิลาทรงเจิมเทียนพระมหามงคลทองเงินเทียนวิปัสสีทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าจุดเทียนพระมหามงคลทองเงินเทียนวิปัสสีและเทียนนวหรคุณทรงคมแล้วทรงพระดำเนินไปทรงพระสุรายทรงโปรยดอกมะลิเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ภายในราชวัตรจากนั้นทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์10 รูปและพระสงฆ์นั่งปรก5 รูปทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกราบที่หน้าธรรมศิลาทรงจุดเทียนทองเทียนเงินและธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกหน้าสวดภานวานแล้วจุดเทียนพุทธาภิเษกที่ขันสาครข้างตู้เทียนชัยซ้ายและขวาหลังเสร็จสิ้นพิธีคณะสงฆ์จะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญพระบรมรูปแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศ์กับถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อพระราชทานและประทานแก่ข้าราชการและประชาชนตามพระราชอัธยาศัยและพระอัธยาศัยโดยไม่มีวัตถุประสงค์ในเชิงพาณิชย์เพื่อเป็นสัพพสิริสวัสดิพิพัฒนมงคลสืบไป เวลา 18:47 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ในหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่โอกาสนี้นางหวังวันภริยาเอกอัครราชทูตและนางสาวจางหญิงเลขานุการเอกสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยปฏิบัติหน้าที่ล่ามภาษาจีนไทยร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 19:10 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายชานโดชีโปสเอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2565 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
ภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังมีแสงแห่งพระเมตตาที่เปล่งประกายเคียงข้างนั่นคือสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระองค์ทรงงดงามทั้งพระวรกายและพระราชจริยวัตรเป็นแบบอย่างของหญิงไทยผู้เปี่ยมด้วยวินัยความมั่นคงและความจงรักภักดีอย่างลึกซึ้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างสง่างามทรงเป็นผู้นำที่เปี่ยมด้วยพระราชหฤทัยอันมั่นคงและเด็ดเดี่ยว ด้วยพระราชกรณียกิจอันหลากหลายพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งนายทหารราชองครักษ์พิเศษทรงผ่านการฝึกอย่างเข้มข้นตามหลักสูตรของหน่วยทหารพร้อมทรงแสดงให้เห็นถึงพระราชภาวะผู้นำความกล้าหาญและพระวิริยะอุตสาหะที่ประจักษ์แก่สายตาชาวไทยและนานาประเทศ หนึ่งในภาพประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจลืมเลือนคือพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนราชวัลลภเทิดไท้จอมราชา 72 พรรษามหามงคลณพระลานพระราชวังดุสิต
ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเป็นผู้บังคับกองผสม นำทหารมหาดเล็กราชวรบรักษาพระองค์และทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ มาเฝ้าทูลลองธุลีพระบาท เพื่อสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตน
ในฐานะองค์ผู้บังคับกองผสมพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงนำการสวนสนามของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และทหารรักษาพระองค์สามเหล่าทัพอย่างเข้มแข็งองอาจและสง่างาม
วันยา พูด กองผสม ขวา พัน
พระสุรเสียงวันทยาวุธกึกก้องกลางสนามสะท้อนพระราชจริยวัตรที่เปี่ยมด้วยพระเกียรติยศและความจงรักภักดีต่อองค์จอมทัพไทย พระองค์ยังทรงยึดมั่นในแนวทางสืบสานรักษาต่อยอดพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคู่พระบารมีแห่งแผ่นดินสืบสานรักษาต่อยอดด้วยพระราชฤทัยที่มั่นคงอย่างแท้จริง
เวลา 17:35 นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงปรียาเกษมสันต์ณอยุธยาซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2567 สิริอายุได้ 92 ปีท่านผู้หญิงปรียาเกษมสันต์ณอยุธยาเกิดเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2475 ที่กรุงเทพมหานคร เป็นธิดาของพระยาวิทุลธรรมพิเนศโตอมรนันท์กับคุณหญิงจำรัดวิทุลธรรมพิเนศศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยระดับอุดมศึกษาที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ภายหลังย้ายไปสังกัดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจากนั้นไปศึกษาต่อระดับปริญญามหาบัณฑิตที่วิทยาลัยเภสัชกรรมและวิทยาศาสตร์แห่งฟิลาเดลเฟียสหรัฐอเมริกาเมื่อสำเร็จการศึกษากลับมารับราชการเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นโทกองวิเคราะห์ยากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์โดยเจริญในหน้าที่การงานจนได้รับแต่งตั้งเป็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาท่านผู้หญิงปรียาเป็นผู้จัดตั้งสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขแห่งชาติจัดทำตำรายาเล่มแรกของประเทศไทยและริเริ่มโครงการผลิตสารมาตรฐานอาเซียนและโครงการเฝ้าระวังคุณภาพมาตรฐานของยาเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคเป็นประธานกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีกรรมการคณะกรรมการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้านครอบครัวสมรสกับนายแพทย์หม่อมราชวงศ์อุดมพรเกษมสันต์มีบุตร2 คน จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงนงนุชอุณากูลซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2568 สิริอายุได้ 88 ปีคุณหญิงนงนุชเกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2479 เป็นธิดาของพระยาวิทูลธรรมพิเนศโตอมรนันท์กับคุณหญิงจำรัดวิทูลธรรมพิเนศศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนราชินีบนแล้วไปศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาได้รับปริญญาทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาแล้วกลับมาทำงานเป็นทันตแพทย์สำนักงานสิริสิงห์และคลินิกทันตแพทย์หญิงนงนุชนอกจากนี้ยังเป็นประธานกรรมการมูลนิธิแม่บ้านอาสากรรมการสมาคมสตรีอุดมศึกษากรรมการสภาสตรีแห่งชาตินายกสมาคมนักเรียนเก่าราชินีในพระบรมราชินูปถัมภ์และประธานกรรมการมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีด้านครอบครัวสมรสกับนายสนออุณากูลมีบุตรธิดา4 คน เวลา 18:01 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคาร 150 ปีวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพคุณหญิงสุมาณาทรัพย์เจริญซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 สิริอายุได้ 94 ปีคุณหญิงสุมนาเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2473 เป็นบุตรีของนายทองดีกับนางสายสวัสดิ์อิสระกุลจบการศึกษาจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยระดับปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระดับปริญญาโทอักษรศาสตร์จากสหรัฐอเมริกาด้านครอบครัวสมรสกับศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญอดีตแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีบุตร2 คนได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 6 มิถุนายน 2568
ค่ำวานนี้ที่บริเวณน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีประธานอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดงานวิจิตรแอทเชียงใหม่สีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพงโครงการตามพระราชดำริซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดออนเซ็นแอทสันกำแพง The Glow of Nature สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งน้ำพุร้อนยามค่ำคืนท่ามกลางแสงสีที่มีชีวิตภายในงานมีกิจกรรมต่างๆอาทิจุดแสดงแสงสีการแสดงและดนตรีจุดลงนามถวายพระพรนิทรรศการน้ำพุร้อนสันกำแพงการออกบูธด้านการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าและอาหารของชุมชนโดยจุดแสดงแสงสีที่เป็นไฮไลท์ของงาน 10 จุดประกอบด้วยประตูแห่งกาลเวลาม่านแสงดาวแสงธาราเสียงตามแสงพราวน้ำพุร้อนออนเซ็นแสงป่ารุ่งเรืองลานแคมป์ไฟบิ๊กไข่และนิทานแสงผู้สนใจสามารถเข้าชมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายจนถึงวันที่ 8 มิถุนายนนี้